กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็นำพระนอกพิมพ์นะครับก็คือนำพระยุคแรกๆนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆัง ที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับที่เน้นไปทางปูนสุกนะครับ พระยุคแรกเนี่ยนะครับดูเนื้อได้ง่ายเลย สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับก่อนที่จะมีช่างหลวงเข้ามามีบทบาทในการสร้างพระนะครับในยุคปลายๆเนี่ยนะครับ ยุคแรกๆสมัยก่อนเขาจะใช้ เปลือกหอยเผานะครับที่เรียกว่าปูนสุกนั่นเองนะครับผสมน้ำว่านแล้วก็ลงรักนะครับ พระยุคแรกๆจะไม่ค่อยเห็นลักษณะความฉ่ำหรือความมันวาวของน้ำมันตังอิ้วนะครับเนื่องจากเขาใช้สัดส่วนของ ปูนกับน้ำว่านนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างวันนี้ก็นำพระนะครับนอกพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์นี้ไม่ได้จัดอยู่ในพิมพ์นิยมอะไรนะครับก็คือเป็น พระที่ ไม่ได้อยู่ใน ชุดคำว่านิยมเขานะครับแต่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับถือว่าใช้เป็นเนื้อครูใช้เป็นแนวทางในการศึกษาพระเนื้อผงปูนนะครับที่แก่ไปทางปูนเผาได้ดีมากนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอด Line มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150ก็ได้หรือ750ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามาเพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ลักษณะเส้นสายลายพิมพ์เนี่ยนะครับเนี่ยพระยุคแรกๆ พิมพ์ทรงก็จะไม่ค่อยคมชัดลึกเหมือนกับพระยุคปลายนะครับในยุคของช่างหลวงที่เข้ามามีบทบาทในการทำแม่พิมพ์นะครับในการผสมผสานเนื้อปูนนะครับก็จะมีลักษณะกายภาพที่แตกต่างนะครับพระยุคปลายจะมีความสวยงามทางด้านพุทธศิลป์พิมพ์ทรงทางด้านเนื้อพระค่อนข้างที่จะแกร่งกว่านะครับเพราะว่าจะใช้สัดส่วนของปูนดิบเยอะนะ จะแตกต่างกับพระยุคแรกๆนะครับยุคต้นๆเขาก็ใช้ปูนเผาผสมน้ำว่านนั่นเองนะครับ เมื่อเราดูเนื้อพระก็จะดูได้ง่ายนะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเพื่อนๆก็ดูแม่พิมพ์เอาไว้ เผื่อมีพระ แม่พิมพ์นี้นะครับอยู่กับแฟนๆพระเครื่องทางบ้านบ้างนะแต่ผมว่ามีอยู่แล้วนะครับ แม่พิมพ์นี้ผมก็มีอยู่2องค์นะครับในแม่พิมพ์เนื้อเหมือนกันเลยนะครับก็
ปล่อยเช่าไปแล้วนะครับองค์หนึ่ง เนื้อพระเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมบอกได้เลยว่าทำเก๊ได้ยากมากนะครับทำไมถึงทำเก๊ได้ยากนะครับ เมื่อเราดูเนื้อเนี่ยนะครับ เนี่ยภายนอกนี่เนื้อขาวปูนสุกนะครับ เนื้อในเนี่ยแก่น้ำว่านนะครับน้ำว่านจัดมากนะ แต่เพื่อนๆดูนะครับดูง่ายๆเลยดูลักษณะการหดตัวของเส้นสายลายพิมพ์ก่อนเห็นไหม พระเนี่ยไม่ต่ำกว่า 170-80 ปีเข้าไปแล้วนะครับดูความแห้งเนี่ย เห็นไหมไม่มีความเปียกชื้นไม่มีความแฉะเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับไม่มีความมันวาวเลย เพราะว่าพระเนี่ยใช้สัดส่วนของน้ำว่านนะครับ เมื่อน้ำว่านที่ผสมกับน้ำนะครับเป็นสัดส่วนของน้ำที่เป็นความชื้นที่อยู่ในองค์พระ เมื่อเขาคายน้ำคายความชื้นออกไปหมดเนื้อปูนก็จะแห้งนะครับ จะไม่เห็น คราบน้ำหรือคราบความชื้นหลงเหลืออยู่เลยนะครับจะมีเฉพาะเนื้อปูนกับ สีน้ำว่านแค่นั้นเองนะครับน้ำว่านก็จะเป็นลักษณะสีแดงน้ำตาลนะครับเนื้อพระเนื้อชั้นในเนี่ยนะ เนี่ยจะแดงเข้มกว่านี้นะครับ แต่เนื่องจากเนื้อพระชั้นบนที่เป็นสัดส่วนของปูนสุกเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เนื้อพระเนี่ยดูเป็นวรรณะสีขาวนะครับแห้งๆยุ่ยๆฟูๆนะครับนี่คือกายภาพของ ปูนเผาเยอะๆนะครับ ถ้าเราดูได้ง่ายเลยเพื่อนดูนะครับอย่างที่ผมบอกว่าใช้เป็นเนื้อครูได้ดีมากนะ เนี่ย ดูความแห้งและดูความเหี่ยวย่นนะครับและดูลักษณะการงอกของเนื้อปูนเดียว เห็นไหมครับ ในกลุ่มพระเก๊หมดสิทธิ์นะครับจะทำลักษณะกายภาพอย่างเงี้ยนะถ้ามันทำให้เนื้อพระแกร่งแข็งมันวาว นะครับเขาทำได้ง่าย อบผิวทำผิวนะครับ แต่จะทำให้ลักษณะแห้งอย่างเงี้ย นะครับแล้วเกิดลักษณะการงอกของเนื้อปูนอย่างนี้ ผมบอกได้เลยว่าพระเก๊นี่ หมดสิทธิ์นะครับเขาจะไม่นิยมทำแล้วก็แม่พิมพ์นี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในแม่พิมพ์นิยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่มีทางที่ใครจะมาทำเก๊นะครับเนื้อพระเก่าอย่างนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเราจะเห็นปูนที่กลายโครงสร้างเป็นปูนดิบ เห็นไหมเราจะเห็นเม็ดปูนที่ปูดที่งอกเป็นกระจุกกระแจะนี่เห็นไหม เนี่ยปูนดิบงอกเยอะมากนะครับ ปูนเผาเนี่ย เป็นเนื้อปูนเผานะครับแต่ในสัดส่วนของปูนเผาเนี่ยนะครับเมื่อผ่านกาลเวลานะครับเขาก็จะงอกเป็นเม็ดปูนดิบนะครับเปลี่ยนโครงสร้างเป็นปูนดิบได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเขาจะงอกในกลุ่มเม็ดผดเล็กๆนะครับกระจุกกระแจะเนี่ย นะนี่คือลักษณะการงอกของเม็ดปูนดิบนะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยหรือว่า ส่องด้วยกล้องธรรมดาเนี่ยนะครับถ้าเบางอกจะจัดก็จะมองเห็นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆส่องด้วยกล้อง 60x นะครับ 100x หรือ กล้อง 1000x เนี่ยก็จะเห็นลักษณะกายภาพของเม็ดปูนดิบนะครับที่งอกในเนื้ออย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ยดูลักษณะกายภาพสิครับดูลักษณะการหดตัว ของเนื้อพระเนี่ยเพื่อนดูนะฮะเห็นไหมดูความแห้ง เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยนะครับพระอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามนะครับ เนี่ยเป็นพระยุคแรกๆนะครับที่ผมเก็บสะสมและก็ใช้บูชานะครับคือ พระที่ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มศึกษาพระแรกๆเลยนะครับ เนี่ยแม่พิมพ์เนี้ย นะ ดูอย่างนี้แห้งๆนะครับถ้าได้ส่ององค์จริงนี่สวยนะครับเนื้อปูนก็จะมีความฉ่ำนะครับมีความหนึกนุ่มมีความนวลนะของกลุ่มปูนสุกปูนเผาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปูนเผานะครับก็คือเปลือกหอยที่เผาไฟแล้วนำไปบดตำ นะ แล้วก็มีก้อนผงเนี่ยเห็นไหมเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย นะครับ ไอ้ก้อนเหล่านี้บางคนก็ว่าเป็นผงอิทิเจผงปัทมังนะครับเนี่ย แต่ที่จริงแล้วผมว่าเป็นเนื้อปูนมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในก้อนเหล่านี้มีมวลสารติดอยู่ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นเศษปูนนะครับเศษขอบตัดอย่างเงี้ยที่เขาตัดออกเนี่ย อาจจะนำมาตำพอแตกๆนะครับผสมลงไปด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราดูด้วยกล้องพันเอ็กเนี่ยก้อนปูนเหล่านี้ก็เป็นแค่ปูนเปลือกหอยนะครับไม่ได้เป็นเม็ดผงอะนะครับ ที่ในกลุ่มสายตำหนิเนี่ยถ้ามีก้อนอย่างนี้เยอะๆเนี่ยก็จะชี้ว่าผงต้องมีเยอะอย่างนี้เนี่ยแบบนี้ชัดเจนเลยวัดระฆังจ๋า นะครับ เที่ยวมโนกันเอาเองทั้งเพ นะ ไม่ใช่ว่าจะมีทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อมันมาก เราดูแค่เนื้อหาโดยรวมนะครับ ว่าพระนี้สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับกายภาพของปูนเปลือกหอยนะครับโครงสร้างที่เป็นปูนเผาเนี่ย ความเก่าเป็นยังไงนะนี่คือใจหลักสำคัญนะครับ เมื่อผ่านการเวลามาเป็นร้อยกว่าปีลักษณะการยุบตัวหดตัวลักษณะความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับลักษณะการงอกของกลุ่มเม็ดปูนเห็นไหมเพื่อนดูสิครับที่หน้าตักนี่ งอกเกาะกลุ่มกันเยอะมากนะครับเห็นไหม เนี่ยคือธรรมชาติ แล้วดูลักษณะการกร่อน นะครับเนี่ยลักษณะการผุกร่อนของเนื้อปูนสุกเห็นไหมครับมีทั้งเหี่ยวมีทั้งงอกนะครับแล้วก็มีทั้งการผุพรุนสึกกร่อนไปในตัวนะครับเพราะว่าพระเนี่ย พระที่สร้างจากปูนสุกนะครับหรือปูนเผาเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยคงทนแข็งแรงนะครับเพราะว่าพระยุคนั้นเขาไม่ได้ผสมกาวนะครับสมัยนั้นเขา ประสานเนื้อปูนด้วยน้ำว่านนะครับอาจจะหมักน้ำว่าน ปั้นกับน้ำว่านนะครับจะไม่มีน้ำมันตังยิ้ว พระยุคกลางยุคปลายนี่ที่มีน้ำมันตังยิ้วแล้วเนี่ยนะครับเนื้อพระจะแกร่งกว่าจะทนกว่าจะสวยกว่านะครับ เพราะว่าการกัดกร่อนของเหงื่อหรือน้ำ นะครับ จะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อพระได้ยากกว่าพระยุคแรกๆนะครับพระยุคต้นเนี่ยเป็นปูนสุกอย่างเดียวถ้าเจอเหงื่อเจอน้ำเนี่ยเขาก็จะดูดซึมเข้าไปได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นการผุพรุนสึกกร่อนของเนื้อพระเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ย หลักกายภาพเหล่านี้นะครับเราสามารถจะนำมาพิจารณาเนื้อพระได้ง่าย นะ และพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ก็เป็นพุทธศิลป์ที่ใกล้เคียงกับพิมพ์ พระสมเด็จวัดระฆังหลายๆแม่พิมพ์นะครับ ที่เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยในแม่พิมพ์นี้นะครับจะใกล้เคียงกับหลายๆแม่พิมพ์เลยนะ แต่แตกต่างที่พิมพ์นี้นะครับ จะไม่ค่อยลึกเนื่องจากพระนี่สึกกร่อนด้วยนะครับดูเห็นไหม แต่เนื้อพระนี่เก่ามากและมวลสารเบื้อนดู นะครับเนี่ยมวลสารดูได้ง่ายดูลักษณะการยุบตัวทีครับเห็นไหม มวลสารที่เป็นชิ้นว่านที่หดตัวยุบตัวนะครับ มวลสารที่เป็นพวกว่านพวกพืชที่ผ่านกระบวนการอะไรครับผุกร่อนผ่านกระบวนการย่อยสลายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นว่านต่างๆนี่นะ มันก็ ผ่านกระบวนการสึกกร่อนย่อยสลายตามกาลเวลานะครับก็เลยเห็นหลุมบ่อในองค์พระนี่เยอะนะครับ เนี่ยมวลสารเยอะมาก เพื่อนๆดูสิครับมีไม่รู้กี่ชนิด108นะครับมวลสารเนี่ย แล้วผิวพระนี่ก็แห้งเป็นธรรมชาตินะครับพระอย่างเงี้ยผมชอบที่สุดนะครับผมชอบมากกว่าพระ ที่มีความ มันวาวความฉ่ำของน้ำมันตังยิ้วเยอะๆเนี่ย นะครับเพราะว่าพระอย่างเงี้ยคลาสสิกกว่านะครับพระอย่างเงี้ยดูง่ายกว่า ขลังกว่านะครับ เนี่ยดูความแห้งดูความเก่านะครับดูลักษณะการยุบตัวหดตัวของเนื้อพระเนี่ย นะเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแท้ 100% นะครับแท้แน่นอน แตกต่างที่คุณจะยอมรับไม่ยอมรับแค่นั้นเองนะครับ บางคนก็ว่าวงการเขาไม่ยอมรับมันช่างหัวมันสิครับเราเน้นที่พุทธคุณเนี่ยเน้นที่อนุรักษ์นะครับ จะไปเน้นสนใจมาทำไมวงการนะครับไอ้วงการมันมีแต่ของเก๊เดี๋ยวนี้ล่มหมดแล้วนะครับไอ้วงการพระเก๊เนี่ย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเน้นแต่คำว่านิยมไง นะครับไอ้พิมพ์นั้นก็ต้องนิยมวัดเกตนิยมบางอุพรมนิยม มึงใส่เข้ามาทำไมนะครับ ไอ้คำว่านิยมเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลหรอกนะครับมันใช้ในทางธุรกิจใช้ในทางที่ว่าเพื่อมันจัดงานประกวดนะครับโปรโมทขายพระ นะครับนั่นคือกลุ่มพวกสายที่ หลักตำหนินะครับเป็นที่ตั้ง นะแต่ถ้าเพื่อนๆศึกษาอนุรักษ์นะครับสายพุทธคุณเนี่ย นะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนเนี่ยนะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างดูไว้เป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมได้นะครับเนี่ยเนื้ออย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะทำเก๊ได้ง่าย ดูทีครับดูที่หน้าอกเนี่ยเห็นไหมดูลักษณะการยุบตัวและลักษณะการงอกของเนื้อปูน เห็นไหมครับรูปแบบการงอกที่ซับซ้อนนะครับเห็นไหม กระจุกกระแจะเม็ดเล็กเม็ดน้อยเม็ดใหญ่นะครับเต็มไปหมดนะ เนี่ย คือธรรมชาติความเก่านะครับ ที่พระโรงงานสัก100โรงงานก็ทำไม่ได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า มันจะทำเลียนแบบได้ไงนะครับ ไปอบด้วยอุณหภูมิความร้อนจัดๆก็ไม่มีลักษณะการยุบตัวไม่มีลักษณะการงอก ของกลุ่มปูนเหล่านี้นะครับเนี่ยพระองค์นี้อาจจะโดนล้างมาก่อนนะครับเป็นพระที่ ผ่านสภาพการล้างมานะครับตอนนี้ผมได้มาเขาล้างมาแล้วนะครับ เนี่ยเราจะเห็นกลุ่มฝ้าขาวๆนี่เนี่ย ตัดกับเนื้อเนี่ยเนื้อในเห็นไหมครับ เนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นปูนสุกปกคลุมอยู่เยอะนะครับ ฝ้าขาวๆหรือปูนเผาปูนสุกเนี่ยครับที่งอกขึ้นมาปกคลุมชั้นบนแต่เนื่องจากพอล้างลงไปนะครับเราก็เห็นเนื้อชั้นในเห็นไหมครับเนื้อชั้นในเขาก็เป็นปูนสุกนะครับ เนี่ยคือธรรมชาติ แล้วเพื่อนดูก้อนนะครับที่เขาเรียกว่าก้อนผงก้อนผงเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับมีเม็ดมวลสารติดอยู่ด้วยนะครับ ผมเลยสันนิษฐานว่าเนี่ยไม่ใช่ก้อนผงแต่อย่างใดนะครับเป็นเนื้อปูนเหมือนกันนี่แหละ นะ เศษตัดขอบข้างต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยใช่เลยนะครับเขานำมาตำพอแตกๆแล้วก็ผสมลงไปนะครับ ไม่อยากให้เสียเนื้อพระนะครับ ไม่อยากให้ทิ้งของเนี่ยเขาก็เลยนำมาผสมแล้วก็ใส่ลงไปเป็นเม็ดมวลสารนะครับ ที่ไอ้พวกเซียนพอเห็นเม็ดผงอย่างนี้สักก้อนเนี่ยโอ้โหตาลุกวาวเลยนะครับอย่างนี้แหละใช่เลยเนี่ยของวัดระฆังเลยอย่างนี้ เม็ดมวลสารอย่างนี้โอ้โหจัดจ้านโมอวดอ้างสรรพคุณนะครับ มันไม่ได้ว่าจะมีทุกองค์นะครับ เนี่ยไอ้เม็ดก้อนเหล่านี้ บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับมันก็แตกต่างกันไปอ่ะ เราจะมายึดติดเอาว่า เป็นมวลสารอย่างนี้ต้องแท้มันไม่ใช่นะครับเราต้องดูองค์ประกอบโดยรวมของเนื้อพระทั้งหมดเลย นะ ถึงจะเข้าใจได้ง่าย องค์นี้ก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับถ้าดูด้านข้างดีๆนะมันจะมีเส้นบังคับพิมพ์อยู่ด้วย นะ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ พุทธศิลป์ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ดูง่าย นะครับเป็นพระเก่าเก็บที่ผมเก็บมานานแล้ว ก็นำมาเพื่อนที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาบ้างนะครับ ในพระ ชุดนี้นะครับพระยุคต้นๆเนี่ยมวลสารจะเยอะนะครับมวลสารเนี่ย จะมีทั้งชิ้นว่านเม็ดกรวดดินแร่ทรายนะครับต่างๆเยอะแยะเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะ เนี่ยไอ้ว่านดอกสีเหลืองๆเนี่ยนะครับมวลสารเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของพระวัดระฆังเลยนะครับมีทุกองค์ มีมากกว่าเม็ดแดงอีกนะฮะ เนี่ย มวลสารในพระยุคแรกๆเนี่ยก็จะจัดจ้านนะครับ อาจจะสร้างในวาระที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พระที่สร้างในวาระเยอะๆมวลสารก็จะลดหลั่นน้อยลงไปนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ พระอาจจะสร้างในวาระที่ประมาณ 3-4 พันองค์ มวลสารก็จะมีมากแต่ถ้าสร้างหลักๆหลายๆหมื่นองค์นะครับ มวลสารก็มีมากหน่อยลดหลั่นกันไปนะครับมันก็แค่นั้นนะ เราไม่ใช่ว่าจะไปเน้นเอา ที่มวลสารเยอะอย่างนี้อย่างเดียวถึงจะแท้ไม่ใช่นะครับ มวลสารหลักเนี่ยก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อพระก็บอกอยู่แล้วว่าพระเนื้อผงนะครับคำว่าผงในที่นี้ก็คือผงปูนเปลือกหอยนะครับไม่ได้ผง ETJ ผงปัทมังอะไร นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเน้นที่กายภาพของเนื้อปูนนะครับ ว่าผงปูนเปลือกหอยเมื่อมีอายุการสร้างเป็น150 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ พระที่ท่านสมเด็จโตท่านสร้างเนี่ย กายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นยังไงบ้างเนี่ยในพระที่แก่ปูนสุกอย่างนี้ เนี่ยนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าปูนเผานะครับเน้นหนักไปทางปูนสุกนะครับกายภาพของพระที่แก่ปูนสุกนะครับเราก็จะเห็นลักษณะการหดตัว เห็นไหม ความเหี่ยวความย่นลักษณะการงอกของเม็ดปูนดิบบ้างคละกันเลย เห็นไหม การปูดการงอกของเม็ดปูนเป็นสัดส่วนที่เป็นธรรมชาตินะครับและความแห้ง นะเห็นไหมของพื้นผิว ลักษณะการยุบตัวหดตัว ของเส้นสายลายพิมพ์ของเนื้อพระ เนี่ยเราจะเห็นได้เด่นชัดนะครับ ในกลุ่มพระที่ มีอายุการสร้างนะครับเกิน150 ปีหรือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านสร้างแน่นอนนะครับ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมได้นะครับเพื่อนๆทีนี้ไปดูด้านหลังบ้างอย่างเงี้ยนะครับบรรยายได้ง่ายนะครับดูง่ายเลยเพื่อนๆแค่จำลักษณะเนื้อจำลักษณะกายภาพของเนื้อปูนเนื้อพระเอาไว้เนี่ยนะครับก็สามารถ ที่จะใช้เป็น เนื้อหาใช้เป็นเนื้อครูใช้เป็นแนวทางได้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้เราก็จะเห็นลายไม้นะครับเนี่ยที่เขาใช้กดทับตอนที่ทำพระนะครับก็เป็นร่องๆอยู่นะ เนี่ยเนื้อในก็จะเป็นสีน้ำว่านอมน้ำตาลเลยนะครับ พระองค์นี้ก็ลงรักมานะครับแต่รักกร่อนหมดแล้วนะครับรักเนี่ย แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ยเห็นอยู่บ้างในรอยปริเราเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยที่เหลืออยู่บ้างเนี่ยกลุ่มนี้จะมีรักที่เราเนี่ยพิจารณาได้ว่าพระผ่านการลงรักมานะครับ แล้วก็กลุ่มแร่เหล็กเนี่ยเพื่อนดูนะครับ เม็ดเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ชัดเจนว่ามีแร่เหล็กผสมอยู่นะครับไม่รู้เหล็กน้ำพีหรือเหล็กอะไรนะครับแต่เราจะเห็นการเกิดชั้นสนิมนะครับที่มีการแพร่กระจายออกเกิดขึ้นชัดเจนนะครับ เนี่ยดูความแห้ง เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยดูลักษณะการหดตัวของเนื้อพระสิครับเป็นธรรมชาตินะครับกายภาพเหล่านี้ในสิ่งที่กลุ่มพระเก๊พระโรงงานนะครับ อบไม่ตายก็ไม่เกิดนะครับปั๊มไม่ตายก็ไม่ได้ นะ มันต้องใช้กระบวนการเวลานะครับ แล้วก็จะมีความแตกต่างกับกลุ่มพระแผงทั่วไปนะครับเนี่ยพระอย่างเงี้ยที่ไอ้พวกเซียนบอกว่าพระตลาดเนี่ยนะครับ ผมเคยไปเจอ กับ ไอ้เซียนท่านหนึ่งนะครับ พอเห็นพระแบบนี้แล้วไอ้กลุ่มคนเหล่านี้จะบอกว่าพระตลาดนะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการศึกษาแนวทางหลักวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะครับ เขาจะบอกว่าเนี่ย พระตลาดพระ ทั่วไปนะครับ บุคคลเหล่านี้จะไม่ได้ศึกษาเรื่องอะไรครับเรื่องกายภาพของเนื้อปูนนะครับ บุคคลเหล่านี้จะศึกษาเฉพาะเรื่องเล่าพิมพ์ตำหนินะครับ จะไม่เน้นไปที่กายภาพของเนื้อปูนนะครับจะไม่เน้นไปที่สัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระนะครับ ในกลุ่มพระตลาดแบกดินก็ยังมีพระแท้อีกตั้งมากมายนะครับ ผมพูดถึงพระแท้ที่ท่านสมเด็จโตท่านสร้างนะครับ ไม่ใช่กลุ่มพระแท้วัดระฆังทั้งหมดวัดระฆังทั้งหมดไม่มีใครทราบได้นะครับว่าสร้างไว้กี่หมื่นองค์พันองค์หรือกี่แม่พิมพ์กันแน่นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มพระที่ลงกลุ่เราทราบแน่นอนว่าพระเหล่านั้นสร้างจำนวน 84,000 นะครับ ในพระที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตท่านสร้างนะครับเนี่ยมีทั้งบางขุนพรหมวัดเกตวัดสตือวัดกลางนะครับอันเนี้ย พระเหล่านี้ก็สามารถที่จะหาเช่าบูชาได้นะครับยังมีอยู่ตั้งเยอะแยะมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอราคาแพงไม่แพงสู้ได้ไม่ได้นะครับมีอยู่แค่นั้นนะครับแต่ใจหลักสำคัญเราก็ต้องดูพระเป็นก่อนนะครับเราต้องดูธรรมชาติความเก่าให้ได้นะ ถ้าเราดูธรรมชาติความเก่าเนื้อปูนเปลือกหอยได้นะที่เหลือเราก็ดูได้หมดพระเนี่ย นะมันไม่ยากเลย ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้หมด นะครับแต่กว่าจะศึกษาได้มันก็ต้องใช้ วันเวลานะครับ ต้องใช้ความ ตั้งใจนะครับ ถึงจะศึกษาและพิจารณานะครับได้แน่นอน นะครับบางคนเนี่ยพระแท้อยู่ตรงหน้า ก็ไม่รู้เลยนะครับว่าแบบนี้เขาเรียกว่าแท้เนื้อแบบนี้จะเก่าไม่เก่านะครับ เพราะว่าอะไรเพราะท่านไม่ได้ศึกษาด้วยหลักแนวทางที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ท่านศึกษาดูแต่ในหนังสือ พระในหนังสือมันก็แต่งสีนะครับทำสีแต่งสีนะครับในปงสือมันแต่งนั้นแหละนะครับดูสีฉูดฉาดดูฉ่ำดูสวยเนี่ยมันปรับแต่งทั้งนั้นนะครับพระองค์จริงเนี่ยเขาจะดูแห้งๆนะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับเนื้อปูนเนี่ย ถึงพระยุคปลายจะใช้น้ำมันตังยิ้วแล้วก็ตามนะครับ แต่ความแห้งของปูนเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องคำฟังเข้าใจว่าปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับ เมื่อคายน้ำคายความชื้นกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือแห้งหดเหี่ยวงอกนะครับผุกร่อน พระสมเด็จเนี่ยเป็นปูนเปลือกหอยนะครับการผุพรุนสึกกร่อนเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ไอ้พระเก๊ที่ผิวพรรณวรรณะฉ่ำนวลเปล่งเต่งตึงเนี่ย ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าพระเหล่านี้เนี่ย มันทำเลียนแบบได้ง่ายนะครับทำเนื้อปูนให้แข็งให้แกร่งผ่านการอบผิวนะครับเร่งน้ำมันให้งอกขึ้นมาระเหยขึ้นมาเยอะดูแล้วก็ฉ่ำดูแล้วก็มันวาวสวยงามเลยนะครับสวยนะครับดูด้วยสายตาเนี่ย แต่นะครับสิ่งที่มันไม่มีก็คือกายภาพของเนื้อพระไงครับ กลุ่มการงอกของกลุ่มปูนเนี่ยนะครับยังไม่เกิด เพราะว่าเพิ่งทำเก๊นะครับนี่คือความแตกต่าง ระหว่างพระแท้กับพระเก๊นะครับเราใช้ศึกษาได้ง่ายเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของแท้มาเก็บสะสมมาบูชานะครับ ไว้ตกทอดให้ลูกหลานเนี่ย นะครับ ก็เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนแนวทางนะครับ ในการศึกษาบ้างนะฮะ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้พระแท้มาครอบครองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ก็ ฝากแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ ผมก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ และเพื่อนๆท่านใดที่ส่งพระมาในช่องทาง Line นะครับ ก็รบกวนถ่ายภาพนะครับ ผมก็อยากเน้นย้ำตลอดว่า การถ่ายภาพนั้นนะครับ จะให้ผมพิจารณาให้ได้ 100% เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าดูแค่ในภาพเนี่ยนะครับ บางท่านก็ถ่ายภาพไม่ชัดเลยนะครับ ถ้าท่านอยากให้ผมดูได้ อย่างน้อย 80 เนี่ย 90% เนี่ยนะครับไม่ดูได้ชัวร์ๆท่านต้องถ่ายภาพให้คมชัดแบบนี้นะครับ เนี่ยและก็ถ่ายได้สีสันวรรณะ ตรงกับองค์พระด้วยนะครับ ไม่ใช่ท่านไปปรับสีปรับแสง บางคนก็ถ่ายมาย้อนแสงนะครับ มองไม่เห็นเลยนะ ขยายภาพขึ้นมาก็ดูเนื้อไม่ได้นะครับ อย่างนั้นผมก็ตอบให้ได้ยากนะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วย แต่สำหรับเพื่อนท่านใดที่ถ่ายภาพมาคมชัดนะครับ อันนั้นเราก็สามารถที่จะพิจารณาให้ได้เลยเบื้องต้นนะครับ ว่าพระนี่มีโอกาสแท้แน่นอน บางองค์ก็พระแท้ก็จริงนะครับ แต่ถ่ายภาพมาเบลอบ้างย้อนแสงบ้างนะครับ มันก็ดูเป็นพระเก๊ นะครับ เพราะว่าผมดูได้เฉพาะในภาพ นะ ไม่ได้ดูองค์จริงมันก็ตอบได้ไม่ 100% หรอกนะครับ ก็ขอฝากกับเพื่อนๆไว้ด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กลับสวัสดีครับ